เทรนเนอร์นากาตานิออกมาซูฮกศิษย์รักของเขา โดยล่าสุดนั้นรูดี้ เฮอร์นันเดซ เทรนเนอร์ของทางจุนโตะ นากาตานิ เจ้าของแชมป์โลก สาม พิกัดรุ่น คือรุ่นฟลายเวท รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท และรุ่นแบนตัมเวทในปัจจุบัน ซึ่งทางรูดี้ เฮอร์นันเดซ เทรนเนอร์ของทางจุนโตะ นากาตานิ เขาได้ออกมายกย่องศิษย์รักของเขาว่าเป็นนักชกที่ดีที่สุดเท่าที่เขาเคยฝึกฝนมา โดยเขาได้กล่าวว่าเขาเก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยฝึกมา จุนโตะเขามาที่ยิม และถ้าผมบอกให้เขาทำงานอะไรสักอย่าง เขาก็จะทำโดยไม่มีคำถาม ไม่มีวันไหนที่เขามายิมโดยไม่เต็มใจที่จะทำงานหรือฝึกฝนฝีมือให้สมบูรณ์แบบ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ การร่วมงานกับจุนโตะไม่ใช่เรื่องยาก เพราะเขามีความสามารถ แต่เขาก็มีไหวพริบเช่นกัน เฮอร์นันเดซกล่าวถึงจุนโตะ นากาตานิ ศิษย์รักของเขา ซึ่งเป็นแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ในปัจจุบันนั่นเอง